สวัสดีครับ วันนี้ BB TACTICAL LANNA จะมา รีวิว แนะนำ การติดตั้งบอร์ดของค่าย EShooter นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ เอ็ม สี่ นะครับ บอร์ดตัวนี้จะเป็นบอร์ดเซนเซอร์นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ตั้งค่าผ่านมือถือได้เลย โดยที่ เราไม่ต้องต่อสายให้ยุ่งยากนะครับ เล่นไปต่อเล่นไปจูนไปเล่นไปจูนไปได้นะครับ ตัวนี้ก็ บอร์ดของเขาก็จะหน้าตาก็จะคล้ายๆของไททันนะครับ ก็จะมีฝั่งนี้ก็จะมีเซนเซอร์ อันนี้ตัวตัวปรับโหมดนะครับ ฝั่งฝั่งนี้ แล้วก็จะมีแผ่นกันช็อตมาให้ด้วย แล้วก็ข้างบนก็แบบนี้ นี่สามารถถอดได้แบบนี้ นี่นะครับ ก็คือหน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ จะมีอุปกรณ์ของเขาก็จะมีมาให้หมด สายฟงสายไฟเขาก็จะแบ่งสีมาให้เรียบร้อย แล้วก็พวกน็อตพวกไอแหวนประคองอ่ะเขาก็จะมีมาให้ในกล่องนะครับ เพื่อนๆลองไปแกะแกะดูนะครับ ถ้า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 ได้สั่งมาใช้ อ่า แล้วก็ตัวนี้จะดีอย่างนะครับ เอ้ย ดีอย่างดีไม่ดีไม่รู้ เขาจะมีฟังก์ชันเสริมนะครับ คือตัวนี้จะเป็นตัว ตัดลูก เอ้ย ตัดทำการทำงานเวลาลูกหมดนะครับ ตัวนี้ เออ พูด พูดให้มันถูกๆเนาะ ตัดการทำงานลูกหมดนะครับ ตัวนี้จะเขาจะมีเขาจะมีจุดจุดจุดเสียบมาให้เนี่ยครับ บอร์ดข้างบนนี้ครับ มีมาให้ มันก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ไม่ใช้นะครับ ถ้าขี้เกียจยุ่งยากก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ มันจะมีสวิตช์เนี่ยครับ เวลาลูกหมด เวลาลูกหมดสวิตช์มันก็จะทำงาน แล้วมันก็จะตัดการทำงานของวงจร เจ้าตัวบอร์ดนะครับ ก็ประมาณนี้ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ผมผมไม่ใส่ครับ มันต้องหาแม็กที่ว่ามันใช้กับมันอีก อ่า วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ สำหรับผมเวลาติดจะติดตั้งบอร์ดอ่ะ ผมจะเรียงชงเรียงชิมให้มันโอเคก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยติดตั้ง แล้วก็ต้องเก็บไอ้พวกเฟืองพวกชิมที่ที่เรียงอ่ะไว้ให้ดีนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเรามาใส่อ่ะ มันดิ้น ดิ้นแล้วมันหาย เดี๋ยวมันต้องเรียงใหม่ เพราะว่าทำไมผมถึงต้องผมผมถึง ผมถึงทำเรียงเรียงเรียงใหม่ไอ้เรียงซิมก่อน เพราะว่าบางทีอ่ะเวลาเราเรียงใช้กับบอร์ดพวกที่มันมีแม่เหล็กอ่ะ ที่มันมีขาโค้งๆอ่ะ เวลาเราใส่บอร์ดไอไอไอตัวเฟืองเตะข้างบนอ่ะ มันมันจะต้องงัดเข้างัดออก ก็เลยเรียงทิ้งไว้ก่อนเลยดีกว่า ง่ายดี น็อตของเขาก็จะมีมาให้นะ แต่ถ้าจะให้ดีใช้น็อตที่มันมีกับ gearbox ของเราอ่ะจะดีกว่า เพราะว่าเกลียวของเขาอ่ะแต่ละตัวแต่ละแต่ละเสื้อเกียร์แต่ละเสื้อเกียร์มันจะไม่เหมือนกันนะครับ บางเสื้อเกียร์ก็จะเป็นเกลียวเกลียวเกลียวปล่อย บางเสื้อเกียร์ก็จะเป็นเกลียว เกลียวธรรมดา เกลียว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 ไงเกลียวธรรมดากับเกลียว หยาบๆอะครับเขาเรียกเกลียวไงเนี่ยเนี่ยอันนี้มันจะใช้ ตัวนี้มันจะเป็นเสื้อเกียร์ของ จี จี ก็เกลียวมันก็จะเกลียวละเอียด อ่ะเกลียวละเอียด แล้วก็ ถ้าเป็น อี เอ็น ซี มันจะเป็นเกลียว เกลียวหยาบ เกลียวปล่อย เออ เกลียวปล่อยนะครับ ก็ใส่ไปก็ประมาณนี้ เนี่ยครับ นะครับ ที่สำคัญก็คือต้องขันให้มันแน่นนะครับ ขันให้แน่น เพราะว่าเวลาเวลาเรายิงเนี่ย กลไกข้างในมันทำงานใช่ป่ะ ถ้าเราขันไม่แน่น มันก็จะมีโอกาสที่ว่ามันจะสั่นครับ สั่นแล้วก็เซ็นเซอร์มันก็จะ จะจับไม่แม่นเนาะ จะจับเฟืองไม่แม่น มันก็การทำงานมันก็จะมีปัญหา ปัญหาในที่นี้ก็คืออาจจะเบรกไม่เบรกไม่ตรง error โน่นนี่นั่น อะไรประมาณนี้ ขันพอตึงๆมือก็ได้ อ่า นี่ ก็แค่นี้ครับ วิธีการติดตั้ง <laughs> แล้วก็เดินสาย เดินสายให้มัน อยู่ตำแหน่งของมันเนาะ ก็ ลบไปข้างหน้าเนี่ยครับ ลบสายลบ นี่ สายบวกไว้ข้างหลัง เอ้ย เออ ใช่ใช่สายบวกไว้ข้างหลัง ก็เลี้ยงให้มัน มันสำคัญก็คือตรง ตรงนี้ครับ ตรง ตรงนี้ครับ ถ้าเป็นของเราเราทำเอง เราทำไว้ใช้ เราไม่ได้ เราไม่ได้เป็นช่างทำให้ลูกค้า มันก็แล้วแต่นะว่าเราจะใส่ให้มันสวยไม่สวยยังไง แต่ถ้า ถ้าจะให้ ให้ดีมันก็ต้องทำให้มันสวยๆหน่อยเนาะ มันจะได้แบบดูเวลาคนอื่นเขาไม่เห็น เอ้ยทำไม มันดูดีจังวะอะไรเงี้ย เนี่ยเนี่ยตรงนี้เห็นปะ มันจะทับกันอย่างนี้ใช่ปะ มันก็ขึ้นอยู่กับเราเนาะว่าเราจะ จะทำยังไงให้มัน ให้มัน ให้มันสนิท ให้มัน ให้มันแบบชิดกับเสื้อเกียร์มากที่สุดอะ เพราะว่าถ้ามันไม่ชิดอะเวลามัน เวลามอเตอร์มันดึงเข้าดึงออกอะ มันจะ ขูดกับยางที่หุ้มสายไฟเนี่ย ให้มันหลุดมาแล้วมันก็จะสายไฟมันก็จะเปื่อย บางทีอ่ะ มันเป็นสายลบ มันลงกาว แล้วมันไปช็อตกับสายแดงอะไรเงี้ย มันก็จะมีปัญหาเนาะ เนี่ยทั้งสองตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนสายตรงเนี้ย มันยาวเกินก็ตัดได้ มันก็ขึ้นอยู่กับเราใช้กิ๊บมอเตอร์นะ บางบางกิ๊บมอเตอร์บางตัวก็คือสายไฟออกหลังหมด บางตัวก็สายไฟออกหน้าออกหลังเนี่ยประมาณนี้ อืมก็เนี่ยครับ วิธีการติดตั้งก็ประมาณนี้ อ่า ส่วนเรื่องหุ้มสายฟงหุ้มสายไฟเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าไอเราอ่ะจะหุ้มยังไง ถ้าหุ้มอ่ะมันก็ต้องรื้อออก จะตัดก็ได้ หรือว่าจะ บัดกรีออกก็ได้ แต่ตามหลักแล้วเนี่ย เขาบัดกรีมา ไม่ค่อยโอเคนะ หมายถึงไม่ค่อยโอเคในที่นี้คือปกติอ่ะ ผมอ่ะจะเอาสายไฟไว้ข้างใน ไม่ได้เอาโผล่ข้างนอกแบบนี้หมายถึงหมายถึงว่าตรงบัดกรีขั้วบัดกรี ถ้าไว้ข้างในมันก็จะ ตรงนี้มันก็จะเล็กๆ มันก็จะจะจะสวยกว่า ประมาณประมาณนี้ก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ความง่ายความยากของแต่ละคนที่ทำเนาะ อ่าก็ประมาณนี้ ตรงนี้ผมเรียงเรียงซิมไว้แล้ว แล้วผมก็เอาเจ้าตัว พวกเนี้ยยกใส่ได้เลย เสื้อเกียร์ตัวนี้มันจะเป็นเสื้อเกียร์ของไอ้ จี แอนด์ จี นะครับ จี แอนด์ จี นี่ บอร์ดเก่ามันจะเป็นบอร์ดของไอ้ บอร์ดเก่ามันจะเป็นของพวก บี อาร์ ครับนี่ฮะมีแม่เหล็กอยู่นี่ ก็ดูดีๆนะครับ เนี่ยครับ ซิมฟงซิมเฟืองพวกเนี้ย นี่ ไม่ใช่ว่าใส่ปุ๊บแล้วก็จะประกอบประกอบ แล้วก็ใช้งานเลยนะครับ ผมส่วนมากผมจะประกอบแล้วก็ผมจะดูก่อนว่าเฮ้ยมัน เฟืองเอซิมเฟืองมันสลับกันหรือเปล่าโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนั้น ส่วนไกแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะ ใช้ไกตัวไหน นะฮะไกเวลาใส่ปุ๊บมันก็จะมีตรงนี้อีกที่หนึ่งเห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย สายไฟสีดำเนี่ย มันจะนูนขึ้นมาเนาะ ถ้ามันนูนเยอะมันก็จะถูกับไกถูกับถูกับขอบไกแล้วมันก็อาจจะทำให้ไกฝืดได้ เนี่ย มันจะผ่านตรงนี้ใช่ป่ะ ถ้ามันผ่านตรงนี้ถ้ามันผ่านไปได้มันมีช่องว่างให้ผ่านอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เห็นไหมบางตัวบางตัวมันเป็นมันไม่มีช่องว่างมันก็อาจจะทำให้มันมันถูกันแล้วมันก็จะฝืดเวลาเราประกอบเสร็จเพราะว่ามันจะบีบเนาะนี่ อันนี้มันจะเป็นไกของทางร้านที่ร้านทำขึ้นมานะครับ นี่ ก็ประกบนี่ อย่างที่บอกนะครับผมไม่ใส่ตัวไอตัวตัด แม็กลูกหมดนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับอ่าใส่นี่ แล้วก็อีกจุดหนึ่ง พวกนี้มันจะมีเดือยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดือยอย่างเงี้ยเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเนี่ย เวลามันมันยันมันยันพวกสายไฟอ่ะบางทีอ่ะมันจะไปถูกับสายไฟทำให้สายไฟขาดได้แล้วก็อาจจะลงกาวได้นะ แต่ตัวนี้มันมันดีอย่างตรงนี้ว่าสายไฟมันเส้นเล็ก มันเลยทำให้เราอ่ะไม่จำเป็นต้องตัดออกหมดก็ได้ตรงนี้ผมจะไม่ตัดออกแต่ตรงนี้ผมตัดออกเพราะว่าสายไฟตรงฝั่งเนี้ยมันจะใหญ่และอีกอย่างนึงคือ ผมอะใส่ชุดไอ เซนเซอร์ของเจ้าตัว เอ้ยไม่ใช่เซนเซอร์โทษทีเป็นตัว ไฟ แอล อี ดี ของ Hopmax ก็เลยต้องต้องต้องตัดออกเพื่อที่มันเดินสายไฟได้ง่ายเนาะ ก็ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับวิธีการติดตั้ง เจ้าตัว บอร์ด อันนี้ขันเพื่อที่จะ test ว่ามัน เฟืองมันหลวมเปล่า นี่ ถือว่า บูท บูทไม่หลวม บูทไม่หลวมเกินไม่แน่นเกิน อ่า โอเคขยับได้นิดหน่อยไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียส ตัวนี้ระยะไกลระยะไกลก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะชอบตื้นชอบลึกยังไงนะครับตัวนี้ แล้วก็อีกอันนึงตรงเพจปรับโหมด ตัวนี้ก็จะติดสติ๊กเกอร์เขาจะมีแถมมาให้ในกล่องเลยนะครับสติ๊กเกอร์แถมมาให้แล้วก็ ส่วนมากผมจะติดชิดนะชิดฝั่งนี้ขาวอะติดชิดเลยเนี่ยเห็นไหม ก็ประมาณนี้ แค่นี้ครับประมาณนี้ประกอบเสร็จก็ สามารถ เซตได้เลยนะครับเซตระยะกงระยะไกล นะฮะระยะไกลผม ใช้ประมาณนี้เพราะว่า มันมีการให้ตัวนิดนึงมันก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรคือคือระยะไกลอ่ะมันขึ้นอยู่กับเราเนาะเราชอบอ่ะชอบชอบสั้น ชอบตื้นชอบลึกก็เราก็ปรับเอาถ้าอย่างเป็นไกลตัวนี้มันจะมีไอตัว หกเหลี่ยมอ่ะไว้ตั้งข้างบนข้างล่างนะครับของที่ เราสามารถตั้งได้เลย ส่วนตัวนี้เราจะไม่ใส่ตัวกดห้ามไกนะครับห้ามไกที่มันที่มันจะยันไกเวลาเรา safe อ่ะมันจะยันไกไม่ให้ไกขยับได้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเซ็นเซอร์อยู่แล้วเห็นไหมฮะเพื่อนๆเห็นเห็นเห็นจุดจุดจุดเซ็นเซอร์ไหมฮะคือถ้ามันมาอยู่ safe อ่ะมันไม่ทำงานอยู่แล้วแต่ถ้ามันมา semi อ่ะ มันก็จะปิดตัวนี้ไว้ตัวหนึ่งมันก็จะทำงาน semi อ่า ก็วิธีการติดตั้งก็ แค่นี้ไม่ยุ่งยากอะไรเท่าไหร่ ก็เช็คดีๆก็เพื่อนๆที่มือใหม่ก็อยากเดินสายไฟเดี๋ยวโน่นนี่นั่นเองก็เช็คดีๆนะครับสายไฟว่ามันรั่วตรงไหนหรือเปล่าถ้าจะให้ดีถ้ามีพวกมิเตอร์วัดไฟอ่ะก็ลองวัดสายไฟดูวัดวัดค่ากาวอ่ะ ว่ามันลงกาวเปล่า จ้ำตรงนี่กับจ้ำตรงขั้วบวกขั้วลบเอาขั้วบวกขั้วลบจ้ำจ้ำสายพวกเนี้ยที่ว่ามันไปหากันเนี่ยมันจะมันมันมันไปหากันหรือเปล่าคนละสีอ่ะมันไปหากันนะถ้ามันไปหากันนี่ก็แสดงว่ามันช็อตเนาะเราก็ต้องไล่ดูว่ามันมีรอยรั่วตรงไหนก็ ปิดปิดรอยรั่วรั่วตรงนั้นมันก็จะใช้งานได้ปกตินะครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปการ แนะนำวิธีการติดตั้งนะครับ ก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเพื่อนก็สามารถเอาไปติดตั้งได้เองนะครับ ก็คลิปนี้ก็ แค่นี้ครับสวัสดีครับ